สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ RP Reward เป็นแอปที่เล่นเกมได้ทำแบบสอบถามได้ ก่อนที่จะไปพูดถึงแอป เดี๋ยวมาให้ดูบันทึกการถอนตรงนี้ก่อน มีกดถอนเงินมาจากแอป RP Reward อยู่ที่ 10 บาท แล้วเขาก็จ่ายจริง อันนี้คือยอดเงิน เป็นแอปที่มีมานานสักพักหนึ่งแต่ว่าเขาก็ยังจ่ายดีอยู่นะคะ ยังจ่ายปกติอยู่ ใครอยากได้แอปนี้ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนการทำงานของแอป Feel RP Reward เหมือน Reward 11 ลักษณะการทำงานเหมือนกัน เล่นเกมเหมือนกัน ทำแบบสอบถามเหมือนกัน มี2อย่างให้เราทำในตัวแอป ก็ถือว่าเป็นแอปที่ยังสามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ ส่วนเมนูอื่นๆก็คือตามนี้ เล่นเกม ทำแบบสำรวจ ตามนี้นะคะ แล้วก็เมนูข้างล่างก็จะเป็นการขูด ขูดตรงนี้จะเป็นขูดหลังจากที่เราดาวน์โหลดเกมมาเล่น ถ้าเราดาวน์โหลดเกมมาเล่นแล้วเล่นสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะขึ้นเมนูขูดรางวัลให้เรา แล้วเราก็จะได้รับคะแนน แล้วก็แนว ก็จะเป็นการเช็คอินประจำวัน การเชิญก็จะเป็นการแนะนำเพื่อน การแลกรับก็จะเป็นการแลกของรางวัล การแลกของรางวัลของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท แล้วก็สูงสุดในการแลกจะอยู่ที่ 250 บันทึกการถอนจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือบันทึกการถอน เป็นยอดที่นุชกดถอนมาทั้งหมดของ RP Reward ระยะเวลาในการจ่ายรางวัลของเขาไม่เกิน 24 ชั่วโมง เดี๋ยวนะดูก่อน เนี่ยค่ะ 28 สัปดาห์ที่แล้ว ก็ ถึงจะมีมานาน แต่ว่าเขาก็ยังจ่ายปกติอยู่ ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากได้แอปทางเลือก ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่คิดว่าน่าจะสร้างรายได้ให้เราได้ นี่ใครชอบก็ลองดาวน์โหลดมา แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ ลองดูหน้าโปรไฟล์ได้ แต่ถ้าเราขี้เกียจเลื่อนดูก็กดติดตามไว้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหาเว็บหาแอปใหม่ๆมาลงให้ หรือถ้าเป็นเว็บเก่าแอปเก่า แต่ว่าเขายังจ่ายอยู่ก็จะมาอัปเดตให้บ่อยๆนะคะสำหรับคนที่ อยากรู้เว็บหรือแอปต่างๆ ก็ฝากกดติดตามไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาด ส่วนใครที่อยากได้ Wallet ฟรีจากกิจกรรมแจก True Money Wallet ก็ลงคลิป 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม จะแจกวันเว้นวันกับ Money ออนไลน์นะคะ ยังไงก็ กดติดตามไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาด คลิปนี้มาอัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับ RP Reward ว่าเขายังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครชอบก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด ส่วนใครที่อยากได้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่น ก็อย่างที่บอกค่ะว่าดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะ